เชิญทุกท่านพนมมือครับ ประธานพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสระเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมะยังพันตรีพินิจพลศิลป์และคุณแม่บัวลอยพลศิลป์ คุณพ่อนิพนธ์สำเร็จการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกจากโรงเรียนน่านคริสเตียนศึกษารุ่นที่หนึ่ง สำเร็จการศึกษา อนุปริญญาจากโรงเรียนเกษตรน่านรุ่นสามสิบสองและสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยสุโขสุโขทัยธรรมาธิราช คุณพ่อนิพนธ์ได้สมรสกับคุณแม่วันเพ็ญพลศิลป์สกุลเดิมคำเทพ มีบุตรธิดาสองคนดังนี้ คือหนึ่งนายจิรพลพลศิลป์ปัจจุบันรับราชการเจ้าพนักงานราชทัณฑ์เรือนจำกลางเชียงใหม่ และนางปรางวรินทร์นวลทอง รับราชการนิติกรชำนาญการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน อุปนิสัยของคุณพ่อนิพนธ์เป็นคนสุภาพอ่อนโยน โอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น มีความเมตตา รักห่วงใยคนรอบข้างเสมอมา จนเป็นที่รักและเคารพนับถือของลูกหลาน ญาติพี่น้องและบุคคลที่รู้จักท่าน คุณพ่อนิพนธ์ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำครอบครัวเป็นอย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่รักและห่วงใยต่อกัน ให้ความห่วงใยบุตรธิดา ให้ความอบอุ่นแก่ครอบครัวและส่งเสริมบุตรธิดา ให้ได้รับการศึกษาอย่างเต็มกำลังความสามารถ จึงทำให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน คุณพ่อนิพนธ์รักและมีความสุขในการทำงาน ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ทำงานอย่างหนักจนวาระสุดท้ายของชีวิต กระทั่งวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด คุณพ่อนิพนธ์ได้จากภรรยา ลูกหลาน ญาติมิตร ไปด้วยอาการอันสงบ สิริอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นเพื่อแสดงความเคารพและไว้อาลัยแด่คุณพ่อนิพนธ์ พลศิลป์เป็นวาระสุดท้ายครับ โอ้สังขารไม่นานก็รานแหลก สลายแตกตายไปเป็นผุยผง มีเกิดแก่แน่นักจักตายลง เป็นมั่นคงอนิจจังไม่ยั่งยืน ดินจะกลบลบกายวายสังขาร ไฟจะพลานเอาซากสิ้นสาบสูญ แต่ความดียังมีอยู่คอยค้ำคูณ คอยเทิดทูนแทนซากที่จากไป สรีระร่างอันนอนสงบแน่นิ่งณเบื้องหน้า คือสรีระร่างอรวิญญาณของคุณพ่อนิพนธ์ พลศิลป์ผู้ไปแล้วไม่กลับตามกฎแห่งไตรลักษณ์ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา มนุษย์และสัตว์โลกไม่มีใครหลีกพ้นจากกฎแห่งกรรมได้ ชีวิตและความตายเป็นของคู่กัน ที่ใดมีเกิด ที่นั่นย่อมมีตาย ชีวิตของสัตว์ทั้งมวลถูกความเกิด ความแก่ เบียดเบียนเปลี่ยนแปรไปในท่ามกลาง ย่อมเสื่อมสิ้นไปตามกาลเวลา ครั้นถึงการกำหนดแล้ว ย่อมแตกสลายไปในที่สุด พระท่านจึงสอนสาธุชนให้เพียรสร้างความดีเป็นนิจ เพื่อความสงบสุขของชีวิตในปัจจุบัน เพื่อเป็นที่พึ่งพิงในโลกเบื้องหน้า และเพื่อฝากเกียรติคุณชื่อเสียงอันดีงามให้ปรากฏสืบไปชั่วกาลนาน ด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศล คุณงาม ความดี ที่คุณพ่อนิพนธ์ พลศิลป์ได้ประพฤติบำเพ็ญมาดีแล้วนั้น ตลอดถึงบุญกุศลที่คณะภรรยา บุตรธิดา ลูกหลานญาติมิตร ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้ร่วมจิตบำเพ็ญทักษิณานุปทานอุทิศให้ในการครั้งนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยหนุนส่ง ให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อนิพนธ์ พลศิลป์ได้ไปสถิตเสวยอุดมสุขในสวงสวรรค์ อยู่ที่อันสมควรสุคติสถานในสัมปรายภพด้วยเทอญ